ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พระสูตรสอนธรรมอาตมาภาพจะนำคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่จารึกไว้ในพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นข้อคิด ข้อธรรม ข้อสัมมาปฏิบัติ ต่อบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย คำสั่งสอน ที่พระผู้มีพระภาค ตรัสสอน พุทธบริษัท อยู่เนืองๆและเน้นอยู่เสมอก็คือการประพฤติปฏิบัติธรรม การประพฤติปฏิบัติธรรม ที่เรารู้จักในเรื่องของการกำหนด ไม่ว่าจะกำหนดในอริยบทสี่หรือว่ารวมทั้งอริยบทย่อย อริยบทใหญ่อริยบทย่อย จะต้องทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะ บรรลุ ในสิ่งที่เรียกว่า นิพพาน นั่นเอง ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติ เริ่มต้น ด้วยการมีสติสัมปชัญญะ และมีสติสัมปชัญญะทำอย่างต่อเนื่องนั่นเองถึงจะ ประสบ ผลสำเร็จได้ พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมา เผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมได้ รับรู้รับฟัง ก็คือ มหาอัสสปรสูตร พระสูตรที่ว่าทำ หรือว่าการกระทำหรือว่าการประพฤติปฏิบัติให้ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ย่อหย่อน หรือว่าไม่ท้อถอยนั่นเอง ข้อความในพระสูตรนี้มีว่า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า กิจที่ควรทำให้ยิ่งขึ้นไป เป็นอย่างไร คือเธอทั้งหลาย ควรสำเนียก อย่างนี้ว่า เราทั้งหลาย จากเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ ทำความรู้สึกตัว ในการก้าวไป การถอยกลับ การแลดู การเหลียวดู การคู่เข้า การเหยียดออก การคลองสังคติ บาท และจีวร การฉัน การดื่ม การเคี้ยว การลิ้ม การถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ การเดิน การยืน การนั่ง การนอน การตื่น การพูด การนิ่ง บางทีเธอทั้งหลาย จะมีความคิด อย่างนี้ว่า เราทั้งหลาย เป็นผู้มีหิริโอตตัปปะแล้ว มีกายสมาจารบริสุทธิ์ วจีสมาจารบริสุทธิ์ มโนสมาจาร บริสุทธิ์ อาชีวะบริสุทธิ์แล้ว เป็นผู้คุ้มครองทวารแล้ว ในอินทรีย์ทั้งหลาย รู้จักประมาณในโภชนะ ประกอบความเพียร ในธรรมเป็นเครื่องตื่น อย่างต่อเนื่อง และมีสติสัมปชัญญะแล้ว พอละด้วยกิจเพียงเท่านี้ เราทั้งหลายทำกิจเสร็จแล้ว ด้วยกิจเพียงเท่านี้ ประโยชน์จาก ความเป็นสมณะ เราทั้งหลาย ก็ได้บรรลุแล้ว โดยลำดับ กิจอะไรอะไรที่ควรทำให้ยิ่งขึ้นไป มิได้มีอีก เธอทั้งหลายยินดี ด้วยกิจ เพียงเท่านั้น เราขอบอกเธอทั้งหลาย ขอเตือนเธอทั้งหลาย เมื่อกิจที่ควรทำให้ยิ่งขึ้นไป ยังมีอยู่ ประโยชน์ จากความเป็นสมณะที่เธอทั้งหลายปรารถนา อย่าได้เสื่อมไปเลย ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตร มัชฌิมานิกายมูลปัณณาส พระไตรปิฎกเล่มที่ 12 ข้อที่ 424 หน้าที่ 457 อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นข้อประพฤติปฏิบัติ อาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร